จากการเรียนรู้การทำ e-สารบัญนะครับ คราวที่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าหลายท่านมีการเอาไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างกว้างขวางมาก ขอบคุณมากครับที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับ หลังจากที่เราได้นำเอาระบบนะครับตัว e-document ไปใช้ในองค์กรของเรานะครับ มีบางท่าน แจ้งข้อมูลกับอาจารย์มาว่า ทุกอย่างทำงานได้ดีเลยครับ แต่มีในเรื่องของการค้นชื่อ เอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า soccer และ soccer ตัวเล็กทั้งหมดแบบนี้ครับ มันจะค้น เจอไม่ทั้งหมดนะครับ มันจะต้อง matching กันต้องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ case sensitive นะครับ จะต้องตรงกันถึงจะค้นออกมาได้ มาดูกันนะครับ อย่างเช่นเราใส่คำว่า soccer ตามหลักของการค้นนะครับ มันก็ควรที่จะดึงออกมาทั้ง2รายชื่อใช่ไหมครับ แต่มันจะดูว่ามันตรงกันเป๊ะเลยหรือไม่นะครับ เราลองค้นดูนะครับ ลอง enter มันควรที่จะออกมา 2 ระเบียนนะใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันออกมาแค่ 1 ทำยังไงครับ เราจะทำให้มันสามารถค้นออกมาได้เจอ 2 ระเบียนหรือว่า 2 record นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลิปนี้นะครับ เราจะมาฝึกแก้ไขปัญหาตรงนี้ว่าเราจะทำให้การค้นนั้นมีประสิทธิภาพได้มากกว่าเดิมอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ จะฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยเพื่อเราจะไม่ได้พลาดวิดีโอคลิปดีๆครับ มาดูกันเลยนะครับ จากปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูจากแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับนะ เราลองรันดู เราต้องการค้นหาคำว่า soccer ครับ ซึ่งเราจะพบว่า ข้อมูลที่เราเตรียมมานั้น มันจะมีคำว่า soccer นั้นหลาย record มากเลยนะครับ แต่เวลาเราลองค้นดูเวลาที่ user เขาค้นนะครับ เขาก็จะพิมพ์แบบนี้ โดยธรรมชาติของการค้นนะครับ เขาก็จะใส่ keyword ที่เขาต้องการเลย โดยที่ไม่ได้สนใจตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ถูกไหมครับ เมื่อเขา enter ปุ๊บ มันเจอเพียงแค่ record เดียว นะครับ เจอเพียงแค่ record เดียว นั่นหมายความว่าการค้นนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอนะครับ ปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับการค้นที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ภาษาไทยไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยจะไม่มีเรื่องของตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็จะเป็นคำตรงๆ แบบนี้ค้นยังไงก็เจอนะครับ คราวนี้เราจะแก้ยังไงล่ะ เมื่อปัญหานี้เกิดขึ้นกับภาษาอังกฤษนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับนะเพื่อเราจะได้เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เช็คตัวเองก่อน นะครับว่าเราล็อกอิน Gmail Account ของเราเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้าล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ ทำการ เข้าสู่เว็บไซต์ datastudio.google.com ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกรายงานว่างเปล่า คลิกเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Data Studio จะถามว่าเราจะใช้ตัว Data Source จากที่ไหน ให้เราเลือกที่ Google Sheet จากนั้นให้เราเลือกตัว Spreadsheet ที่จะใช้ในการทดสอบนะครับอาจารย์สร้าง Spreadsheet ตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ Copy ไว้ด้านล่าง เพื่อเราจะลองฝึกทำตามก่อน แล้วก็ค่อยไปแก้งานจริงนะ โอเค นะครับ เราเลือกตัว Spreadsheet ที่ชื่อว่าทดสอบภาษาอังกฤษครับ เป็นแผนงานที่ 1 นะครับ แล้วก็เพิ่มเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ Data Studio จะถามความมั่นใจจากเราว่า เราต้องการที่จะดึงข้อมูลทั้งหมดเข้าไปในรายงานใช่ไหม ให้เราเลือกเพิ่มในรายงาน จากนั้นนะครับ Data Studio จะดึงข้อมูลเข้ามาให้เราแบบนี้นะครับ โอเค นี่คือข้อมูล Table ที่เราได้มานะครับ เราดูในมิติข้อมูลครับ เราดึง ID มาเพิ่มนะครับ เพื่อจะได้สมบูรณ์แบบนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นตารางตัวอย่างง่ายๆ เพื่อเราจะลองแก้ไขปัญหาภาษาไทย โทษทีครับ ภาษาอังกฤษดูนะครับ ว่าจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ เมื่อเราดึงเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ เพิ่มตัวควบคุมนะครับ เป็นช่อง Input นะครับ เราใส่ตรงนี้เลย ช่อง Input ก็คือเป็นช่องที่เราจะใช้ ในการพิมพ์ข้อความเข้าไป แล้วข้อความนั้นมันก็จะไป search ดูว่าในคอลัมน์ของ Textbook เนี้ยมีข้อความที่ตรงกันไหม ถ้าใช่มันจะ list ออกมาเฉพาะ Record นั้นนะครับนะ คราวนี้ให้เราคลิกที่ตัว Object ตรงนี้นะครับนะ ที่เราเพิ่งดึงเข้ามาเมื่อสักครู่ จะสังเกตว่าช่องการควบคุมนั้น เขาจะกำหนดให้เราเป็นช่องของ Text นะครับ ก็คือจะค้นหาจากคอลัมน์นี้เป็นหลักนะ เราลองค้นดู นะครับ อาจารย์จะให้เราเห็นทุกๆ step เลยนะ อาจารย์พิมพ์คำว่า soccer ที่เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของปัญหาก่อน ถ้าตามตรงนี้นะครับ มันน่าจะโชว์ขึ้นมากี่ record ครับ กี่รายการ อาจารย์หยุดแป๊บนึง กี่รายการครับ รายการเดียว ลองดูนะ Enter ครับ อ๋อ โทษที เราลืมปรับตรงนี้ครับ โทษที อาจารย์ลืม คลิกที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เราต้องไปเลือกที่รูปแบบ แล้วก็ ประเภทของการค้นนะ ลืมไปนะครับ เราต้องมาปรับตรงนี้ ถ้าเท่ากับคือจะต้องมีคำนั้นเป๊ะใน รายชื่อหนังสือนะครับ แต่ถ้าเราเลือกคำว่ามี ก็คืออยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของ ข้อความทั้งหมดก็ได้นะครับ เอาใหม่ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นคำว่ามีแล้ว ลองดูอีกครั้งหนึ่ง Soccer ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ Enter ครับ เห็นไหมครับ มันจะโชว์เพียงแค่ 1 ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันก็ควรที่จะดึงชื่อหนังสือ Soccer ตัวเล็ก Soccer S ตัวใหญ่ Soccer S กับ C ตัวใหญ่ Soccer ตัวใหญ่ทั้งหมด หรือ Soccer ที่มี S ตัวใหญ่ หรือว่า Super Soccer มีคำว่า Soccer ตรงนี้นะครับ มันควรจะดึงขึ้นมาทุกๆรายการหนังสือ คราวนี้เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร มาดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราติ๊กที่ตารางตรงนี้นะครับ ในช่องที่มีให้เราเลื่อนมาด้านล่างสุดครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มช่อง ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น ให้เราเพิ่มชื่อช่องครับ เป็นคำว่าอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราจะตั้งครับอย่างเช่นเราใช้คำว่า search ing นะครับ จะเป็นคำว่าอะไรก็ได้นะครับ มันสำคัญตรงนี้ครับ สูตรที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า lower นะครับคำสั่งฟังก์ชันที่ชื่อว่า lower นั้นนะครับ มันจะทำการแปลงข้อความที่เรากำลังค้นหาเนี่ยให้เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับทำไมถึงต้องให้เป็นตัวเล็กทั้งหมด เพราะว่าโดยธรรมชาติของคนเราเวลาค้นนะครับข้อความภาษาอังกฤษนั้นเขาจะพิมพ์เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ จะน้อยคนมากที่จะพิมพ์ตัวใหญ่เป็นตัวอักษรตัวแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกใช้ฟังก์ชัน lower เข้ามาช่วย lower จากข้อมูลชุดไหน lower จากข้อมูลที่เป็นคอลัมน์ textbook นะปุ๊บอย่างนี้เข้ามานะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยครับนะครับ ชื่อช่องชื่อว่า search eng นะครับ แล้วก็บันทึก แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะพบว่าในช่องที่มีให้จะมีช่องที่ชื่อว่า search eng เพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นเมื่อเพิ่มเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงนะครับ ง่ายมากครับ ให้เรามาติ๊กที่คลิกที่ตัวช่อง input ตรงนี้นะครับนะ เดิมทีเป็นการค้นหาจาก textbook นะครับ เราคลิกคำว่า search eng มาทับตรงคำว่า textbook นะครับ เราก็ดูที่รูปแบบนิดนึงครับว่ามันถูกต้องไหม ตรงนี้การค้นหาประเภทการค้นหาเป็นคำว่ามีนะครับ แล้วก็ข้อมูลนั้นเปลี่ยนโดยการไปดึงช่อง search eng เข้ามานะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราลองค้นดูครับ ค้นหาคำว่า soccer ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ถ้าฟังก์ชันนี้ทำงานได้ดีนะครับ มันจะต้องดึงข้อมูลใน record ที่ 1 2 3 5 7 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 จะมี6 record จะถูก search ขึ้นมานะครับ Enter ครับ เห็นไหมครับ จะถูก search ขึ้นมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น soccer S soccer ตัวเล็กทั้งหมด soccer S ตัวใหญ่ soccer SC ตัวใหญ่นะครับ soccer ใหญ่หมดนี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้มันน่าจะเป็นระบบ search ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็เราก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปปรับในระบบเดิมที่เราเคยทำตัว e-document ในระบบของเรานะครับ ให้ได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองไปพาปรับนะ เหมือนเดิมครับ สมมุติว่าเรามีระบบงานเรานะ เรากลับมาดูที่ตัวเอกสารหลักของเรานะครับ ระบบ e-สารบัญที่เราเคยทำไว้นะครับ เราตรงนี้มันไม่ถูกใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับ เราจะต้องมีการเปลี่ยนข้อมูลในตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการเพิ่มช่องครับ กดปุ่มเพิ่มช่องที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นตั้งชื่อช่องที่เราต้องการสร้างขึ้นมา เพื่อในการช่วยในการค้นหาคำภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะครับ โดยการอาจารย์ใส่คำว่า search eng นะครับ จากนั้นตามด้วยสูตร lower ครับ เปิดวงเล็บนะครับ แล้วตามด้วยชื่อเอกสารนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บมันจะใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดูว่ามีเครื่องหมายถูกที่ด้านล่างไหมนะครับ จากนั้นทำการบันทึกครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ นะโดยเราจะยึดจากชื่อเอกสารตรงนี้มาเป็นตัวทำ lower นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ การค้นหาจะต้อง search คำว่า soccer เจอทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน ชื่อเรื่องตรงนี้นะที่ใส่ keyword ได้ตรงนี้นะครับ เราจะต้องไปดึงเอา ช่องที่ชื่อว่า search eng มาทับในชื่อเรื่อง นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหัวข้างบนแบบนี้ก็ทำได้ครับ เราก็ใส่เป็นนะครับคำว่า ค้นหาจาก ชื่อเอกสาร แบบนี้ นะครับ เรียบร้อยละงานเราก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับ ลองค้นดูครับ จากนั้นลองป้อนคำว่า soccer ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ถ้า ฟังก์ชันนี้ทำงานได้ดีนะครับ เราจะเจอข้อมูล2 record นี้นะครับ Enter ครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าคุณจะ search ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก เราค้นหาเจอหมดนะครับ หวังว่าตัววิดีโอคลิปนี้ความรู้ตรงนี้ จะทำให้ตัวระบบ e-สารบัญของเรามีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาษาไทยเนี่ยถูกต้อง 100% อยู่แล้ว แต่ภาษาอังกฤษครับ มันมีตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ เราต้องใช้ตัวฟังก์ชัน lower เข้ามาช่วยนะครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้งานกับตัวระบบของท่านให้มีประสิทธิภาพ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปดีๆหากท่านมี หัวข้อต่างๆ ที่คิดว่าอยากให้อาจารย์ทำโชว์ให้ดู สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพยายามที่จะทำระบบงานต่างๆ มาโชว์ให้ดูนะครับ เพื่อเราจะได้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านได้เป็นอย่างดี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ